ข่าวต่อมาเลยบูม
ใช่แล้วนะคะเรามาดูอีกหนึ่งคู่ดีกว่านะคะเลิกลากันไปนะคะระหว่างคุณจุ๋ยและคุณหนามค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะเห็นคุณจุ๋ยค่ะโพสต์ภาพเหมือนกับไปสวัสดีปีใหม่ครอบครัวของคุณหนามหลายคนก็ลุ้นนะคะว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยจะกลับมาคืนดีกันหรือเปล่าหรือสาเหตุที่ไม่กลับมาคืนดีกันเนี่ยเป็นเพราะมือที่3คะ
ค่ะ
ถึงแม้นะคะนางเอกสาวคนสวยนะคะจุ๋ยวรัทยาเนี่ยจะบอกว่าได้ห่างกับหวานใจไฮโซหนามระวิไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ยังเห็นค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยยังคุยกันอยู่โดยเฉพาะเมื่อนางเอกสาวเนี่ยนำของขวัญไปสวัสดีปีใหม่ครอบครัวของหนามซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะต่างลุ้นกันว่าคู่นี้เนี่ยจะกลับมา return กันหรือเปล่าส่วนข่าวลือนะคะที่ลือกันว่าคู่นี้ต้องถอยสถานะความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเพราะว่ามือที่3ที่แว่วๆว่านางเอกบอใบไม้สาวจุ๋ยก็ขอเคลียร์ชัดๆเลยนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ใช่อย่าบอใบไม้ ไม่มีจริงๆอ่ะคิดไม่ออกอ่ะคือไม่มีเรื่องมือที่สามทั้งฝ่ายพี่หนามและฝ่ายจุ๋ยนะไม่หรอกจุ๋ยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะไม่น่าจะใช่อ่ะไม่เกี่ยวอะค่ะพี่หนามนี่ไม่มียิ่งไม่มีใหญ่เลยอะค่ะเขาเป็นคนดีนิสัยดีในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความจริงใจนะความรักเดียวใจเดียวเนี่ยพี่หนามสุดๆเลย
พี่หนามทานข้าวกับสาวนอกวงการผมทองอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือเปล่าคะ
นั่นเป็นน้องที่ทำงานน่ะซึ่งจุ๋ยเองจุ๋ยก็รู้จักอะแต่ว่าไม่รู้ว่า ชื่อน้องเบลหรือว่าชื่อพี่จอยกันแน่เพราะว่าจะเป็นหมวยหมวยหัวทองทองเหมือนกันนะคะก็คือเขาไปทำงานกันจริงๆ ติดต่อยังคุยกันอยู่ค่ะคืออย่างที่บอกว่าเราห่างกันด้วยดีด้วยเหตุผลของคนสองคนจริงๆนะคะใน IG นั่นคือไป สวัสดีปีใหม่พี่หนามแล้วก็พี่สาวพี่หนามอะค่ะในช่วงปีใหม่เราก็จะไปหาคนที่เราแบบรักแล้วก็เคยทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งครอบครัวพี่หนามก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะคือคุยกันตลอดนะคะอัปเดตเรื่องราวกันตลอดนะคะแต่ว่าการที่จะกลับมา คบหากันนั้นไหมเนี่ยจุ๋ยอยากให้ใช้เวลาเพราะว่าจริงๆการที่ถอยออกมาแบบนี้มันดีมากๆเลยพี่หนามก็ได้ปรับตัวจุ๋ยก็ได้ปรับตัวมันเหมือนมันมีความสุขมากกว่าที่เราสองคนจะอดทนหรือปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติหันซ้ายหันขวาแล้วแบบเราไม่ได้มีใครกันทั้งคู่ก็ไม่แน่ก็อาจจะ return ก็ได้อะ
เคลียร์กันชัดๆนะคะว่าไร้ปัญหามือที่3แน่นอนค่ะส่วนเรื่อง return หรือไม่นั้นอันนี้ต้องลุ้นให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ก็ถือว่าเป็นการคงความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้เนอะเปลี่ยนสถานะไปแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะเอาใจช่วยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเกี่ยวกับเรื่องของเคส
ค่ะ
B1A4 นะคะที่เกิดเหตุการณ์เรื่องของงานแฟนมิทติ้งที่ใกล้ชิดกับแฟนคลับจนเกินไปและโดนชาวมุสลิมต่อต้านค่ะ